วิดีโอ ยิ้มแย้มหน่อยค่ะ ยิ้มแย้มหน่อยค่ะ ถ่ายวิดีโอจ้าอ่ะยิ้มแย้มด้วยค่ะ ยิ้มแย้มหน่อยค่ะ ยิ้มแย้มหน่อยค่ะ ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นู่นโอเค ดีมาก นี่ดีมาก ดีอ่ะกินแล้วจะเป็นยังไงน่ะ ชักกระตุกเลยเหรอ โอเค นี่ โอเคค่ะ หรอ หรอ ไป ไปต่อกันค่ะ สามสี่ สามสี่ สามสี่ครูถ่ายวิดีโอไปด้วยนะจ๊ะ เห็นไหม เดินตามป่าเขา อืม นี่ค่ะ คนอัจฉริยะของเรานะคะ อัจฉริยะ อันนี้พระอภัยมณีนะคะ อันนี้ก็คือสินสมุทรนะคะ
ไปไปวันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อพระอภัยมณีขอโทษ พระอภัยมณีนี่สินสมุทรนะคะ ดูว่าจะแต่งชุดยังไงนะคะ ไม่ต้องใส่เสื้อนะคะ ป๋านะคะ ป๋าเสื้อนะคะ เหมือนในนั้นเลยนะคะ อันนี้ค่ะ คนสวยของเรานะคะ คนสวยประจำห้องนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นผีเสื้อสมุทร และอันนี้ก็เป็นผีเสื้อสมุทรแปลงนะคะ ที่จำแรงกาย ส่วนอันนี้เป็นนางเงือกนะคะ และนี่ก็เป็น
ทหาร
อืม เป็นศิษย์พระฤาษีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นคนสวยประจำห้องนะคะ
นี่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 
ใช่ไหม หนูไง อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นอะไรนะ แสดงเป็นอะไรนะ พ่อนางเงือก เป็นพ่อนางเงือก อันนี้เป็นวิญญาณนางเงือกนะคะ เออ เอาดูการแข่งขัน เตะเป็นฟุตบอลเลยครับ นี่ค่ะ
เดี๋ยวฟังไหนนี่เลยเลยเลยอยู่
นี่ค่ะ กองเชียร์นะคะ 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 กองเชียร์นะคะ
มาเฮา จะเห็นว่านี่กองเชียร์ข่อย เออ
กองเชียร์นะคะ กองเชียร์นะคะ ดูค่ะบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีมาก อ่ะกองเชียร์เชียร์ดีๆแล้วกองเชียร์ พลังยังเหลือเยอะนะคะ
เราบอกว่าอย่าไปดงๆเนาะ
กีฬาต้านยาเสพติดนะคะ นี่กีฬาต้านยาเสพติดเห็นไหมนี่กองเชียร์ค่ะ กองเชียร์ค่ะขอเสียงหน่อยค่ะกองเชียร์ ขอเสียงหน่อยค่ะ กองเชียร์ของเรา กินอย่างเดียวค่ะ อ่านกีฬาต้านยาเสพติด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 
โอ้ยมันนอนแง่แท้
มาแล้ว
ๆย่านถึกตีนเนาะ